สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป .5 ในคลิปนี้ครูฝ้ายจะมาสอนแบบฝึกหัด 8.2 หน้า 98 นะคะ ซึ่งเป็นการจำแนกรูปที่เขากำหนดมาให้นะคะว่าเป็นรูปเรขาคณิต 2 มิติหรือว่า 3 มิติค่ะ วิธีการดูก็ง่ายมากเลยนะคะ ถ้าเป็น 2 มิติมันจะแบนราบไปกับกระดาษ แต่ถ้าเป็น 3 มิติมันจะมีความที่เป็นรูปทรงขึ้นมานะคะ เราจะเห็นในลักษณะของความเป็นรูปเป็นทรงนะคะ แล้วเหมือนจะจับต้องได้ แต่ว่าจับต้องจริงไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นการวาดเนาะ แต่ว่าเรามองดูแล้วมันจะเหมือน มันมีทรงขึ้นมานะคะ อย่างข้อที่ 1 ค่ะ รูปสามเหลี่ยมเนี้ยแล้วก็สีเหลืองเนี่ยนี่มันเป็นแบนๆอันแบนๆนี่คือ 2 มิตินะคะ ไปเช็คตรงที่รูปเรขาคณิต 2 มิติ รูปที่ 2 ค่ะ เป็นทรงมีเหมือนเล่นแสงเล่นเงานะคะ แบบนี้เนาะเล่นทางเล่นแสงด้วย เป็นทรงกระบอกนะคะ รูปเรขาคณิต 3 มิติค่ะ เช็คที่ 3 มิตินะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ แบบนี้เรียกว่าพีระมิดนะคะ พีระมิดเป็นรูปเรขาคณิต 3 มิติค่ะ เพราะว่ามีแสงให้เราดูเนาะ มันเหมือนจะมีการ เป็นรูปทรงขึ้นมานะคะ ถ้าเป็น 2 มิติจะวางไปแค่แบบนี้ ราบๆไปนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ เป็นแค่วงกลม แต่ไม่กลมถึงวงรีนะคะ เกือบจะกลม เป็นรูปเรขาคณิต 2 มิตินะคะ ข้อที่ 5 แบนๆแบบนี้ก็เป็นรูปเรขาคณิต 2 มิติค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ แบบนี้เรียกว่ากลวย กลวยจะเป็นรูปเรขาคณิต 3 มิตินะคะ เพราะว่าเหมือนจะ มีความ เป็นนูนๆขึ้นมาให้เราเห็นนะคะ แต่มันเป็นเทคนิคของทางศิลปะ มันไม่ได้เป็นของจริงนะคะ แต่เป็นเทคนิคการระบายสีให้เหมือนเป็น3มิตินะคะ ข้อที่ 7 ค่ะ ข้อที่ 7 รูปแบบนี้เป็นรูปเรขาคณิต 2 มิตินะคะ เช็คที่ 2 มิติ ข้อที่ 8 ค่ะ อันนี้ก็คือ รูปเรขาคณิต 3 มิตินะคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ข้อที่ 9 ค่ะ แบบนี้คือ 3 มิตินะคะ เพราะว่ามีแสงให้เราเห็นว่ามันมีความเป็นทรงกลมนะคะ ข้อที่ 10 ค่ะ เป็นรูปเรขาคณิต 2 มิติค่ะ แบบนี้ง่ายๆเลยนะคะ นี่คือเป็นแบบฝึกหัดที่ง่ายมากนะคะ แบบฝึกหัด 8.2 หน้า 98 นี้ง่ายมากๆเลยสำหรับบทนี้ แต่เราต้องแยกให้ออกดูให้เป็นนะคะ แล้วจะนำมาใช้ในแบบฝึกหัดต่อๆไปค่ะ เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมาต่อกันในแบบฝึกหัด 8.3 หน้า 99 นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ